ทักทายสบายดีเด้อเบิดสุทุกคน อืม ซื้อจังไหนเนาะ โซ อ๋อประเทศอันเนาะ Thank you Hello เฮ็ดจังเนาะบาดนี่ <laughs> อยู่ผู้เดียวเนาะ คนก็บ่เก่งอังกฤษอีกเนาะ Thank you very much. คริสเตียนบ่ อัฟกานิสถานบ่จัก โอ้ ทักทายสบายดีเด้ออยู่บ้านคือเก่าแต่ฝนตกอืม สลาม เด้อ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาให้กำลังใจ สวัสดีค่ะ พี่บุญช่วย อยู่อำเภออะไรครับ อยู่ลาวติหลาว่าสันแม่นอยู่ทางลาวเด้อ สาวสีอยู่สปปลาว บัวรถไฟขึ้นมาบืนเถอะเนาะ เสียงบืนแต่รถพระเจ้าสิมาทางนี้บ่หรือว่าไกล <laughs> ยินเสียงแต่ดนแล้วเนาะส่องไปก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อฝนตกแยะๆจ้ะพี่ นี่ ฝนตกฝนตก